Luxury แบรนด์เนมแบรนด์อธิภา จิ้มจ่ายจบเลยค่ะ ลิปสีไหนออกส้มๆ Modern Peach ค่ะ Modern Peach ค่ะ ถึงล้านบาทยัง อืมจะถามสิ ตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดออเดอร์ค่ะ ขอหนึ่งร้อยแปดสิบออเดอร์ได้ไหม จิ้มจ่ายจบ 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 ตีห้าครึ่งจะได้เจอไหม ชูตี้ ชูตี้นอนไม่หลับอะ ชูตี้อยาก อยากไลฟ์สดไปเลย ชูตี้อยากอาบน้ำแล้วก็ออกไปเลยตอนนี้ วันนี้จะได้นอนไหม ค่อยไปนอนบนเครื่องก็ได้ ชูตี้ตื่นเต้นอะ คือมันเทสาว ถ้าอยากเป็นดาราค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ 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 กิฟแบบชูตี้ กิฟแบบกิฟแบบชูตี้ กิฟแบบกิฟแบบชูตี้ค่ะ และต่อไปและต่อไปเป็น กระเป๋าอธิภาน่ารัก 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 จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ ถ้าตื่นเต้นให้ยิ้มยิ้มนะ ถ้าตื่นเต้นให้ยิ้มนะ <laughs> ชูตี้ก็ยิ้มแล้วแต่ว่า อุ๊ย ชูตี้ไม่ หรือว่าเราจะเป็นทอม ยี่สิบเอ็ด ไปรับที่สนามบินนะ เย้ เจอกันนะคะแม่ วันเนี้ย เออก็คือพรุ่งนี้พี่ๆสื่อจะไปส่งเรา แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด พี่ๆสื่อก็จะไปรับเราใช่ไหม
เที่ยวไปสี่
ใครอยู่ข้างหลัง ไม่มี ทอมหัวไก่ ชุติพงศ์ ไม่ใช่ค่ะ
มีสองตัว
หนึ่งร้อยแปดสิบออเดอร์ปก จิ้มใจยอดรวมได้ถึงห้าแสนยังใครไปส่งลูกอ้าวพี่พี่สื่อไงลุงเคไง ใครอยู่ข้างหลัง น่าจะเป็นขี้เกียมนะคะนักร้องชายไปไหมไม่ได้ไปค่ะ เป็นมินิคอนเสิร์ต ร้อง feel
ใช่ไปเอา
ร้อง feel แบบ feel feel จริงๆ
ถ้าเกิดจะไปก็ไปได้ก็รีบไป
มาดามพีเค
ถ้าเกิดเขามา
กับพี่ชาหน่อยกดให้หน่อยจนถึงห้าหมื่นตอนนี้เหลืออีกสามหมื่นกดให้หน่อยนะ
ถ้าแต่ถ้าถ้าถ้าเกิดเอ่อไปรับเราแต่ถ้าเกิดกลับบ้าน ออกจากบ้าน
ข้างหลังใคร
ถึงร้านประมาณ
ขี้เกียจไง
ก็ได้
จิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบค่ะ thank you thank you thank you
อะไรนะ
พี่ชากดไม่เป็น พี่ชากดไม่เป็นแล้วชูตี้ จะกดเป็นหรือ
ใช่ ใช่
ฮะ
ถึงกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวพี่บอกน้องบอมไปก็ได้ถ้าถ้างั้นก็ไปเอาที่ร้าน
พี่ชาพูดถึงอาร์มอยู่
ที่ร้านประมาณแบบให้กลับแบบหกโมงแต่จะไปไหนก็ได้ไม่รู้ว่าจะไปที่ร้านนั่นแหละ
รู้ว่าเราจะเกาะกระแส แต่มันหนู หนูทำไม่เป็นอ่ะมันไม่ขึ้นมันต้องแบบว่า เป็นเพื่อนกันก่อนเหรอ ก็ หนูต้องขออนุญาต หนูต้องขออนุญาตเอ่อด้อมพี่ชาก่อนนะว่าให้หนูเกาะกระแสไหม ถ้าให้เกาะก็จะ ก็ดี ก็ถูกต้องเลย แล้วถ้าชูตี้เชิญไปแล้วชูตี้ไม่ได้ขายของบอสก็จะว่าไหม เดี๋ยวนะ ชูตี้กำลัง ก็ไม่เห็น อ่ะไม่เจอหาไม่เจอ กดตะกร้าให้หน่อยทุกคนจิ้มจ่ายจบนะตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ออเดอร์ชูตี้ขอสองร้อยออเดอร์ได้ไหม หนูขอ หนูอยากให้เอ่อแม่ด้อมแล้วก็พี่ๆด้อมของพี่ชาช่วยกันกดให้ถึงห้าหมื่นแล้วชูตี้ก็จะ จะเชิญไปให้ได้ เพราะว่าชูตี้ต้องทำยอดก่อน ชูตี้ต้องทำยอดก่อนได้ไหมช่วยกันกดนะ ช่วยกันกดนะช่วยกันกดนะจิ้มใจจบจิ้มใจจบนะตัวนี้เป็นหมาล่าหมาล่า อันนี้ จิ้มจ้า เห็นผมเหรอ อ่ะมาร่ากดตะกร้าคนละหนึ่งออเดอร์ ขอยี่สิบออเดอร์ค่ะขอยี่สิบออเดอร์ค่ะมาล่า กดกดให้น้องค่ะกดกดให้น้องค่ะพี่พี่กดกดให้น้องค่ะแม่แม่กดกดให้น้องค่ะมามีกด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 ให้ชูตี้ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชูตี้นิ่งได้แล้วนะ ชูตี้นิ่งได้แล้วนะแต่พูดดังไม่ได้ ชูตี้ก็เป็น นางงามมีการฝึกแต่ไม่เคยได้ไม่เคยได้ฝึกแบบนี้นะ กดเลยค่ะชูตี้จะนิ่งๆให้ สังเกตที่หมาล่านะคะไม่ขยับเลยชูตี้นิ่งมาก อ้าว ขอบคุณหมวกนะคะ ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันหน่อยนะคะ ช่วยกันหน่อยนะคะ โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย จิ้มจ่ายจบค่ะ แล้วก็เป็นหมาล่าแบบ แบบน้ำใช่ไหม อ้าวหมาล่าแบบน้ำนะ ชูตี้ปักให้แล้วนะคะ กดเลยค่ะ อุ้ยทำ ทำยากมากทุกคนทำยากมากท้าทายมาก ชูตี้ต้องนิ่งมากอะ ดูมือนะ ชูตี้ทำ balance อยู่นะ จิ้มจะให้จบ จิ้มก่อนกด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  โอ้ยชูตี้ปวดคออ่ะมงแล้วหนึ่งชูตี้ปวดคอมาก ชูตี้อยากขยับแล้ว กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะ โอ้ย ปักคอนฟ lict เหรอ อยู่กับพี่ๆทีมงานค่ะเตรียมตัวจะไปพรุ่งนี้ เตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้เช้ามืด เอาชูตี้ไม่มีคอนฟ lict อะมีแต่ ป๊อปคอร์นกับเกี๊ยว กดเกี๊ยวได้ไหมล่ะ กดเกี๊ยวได้ไหมล่ะ กดเกี๊ยวได้ไหม กดเกี๊ยวได้ไหม ชูตี้ไม่เห็นเลยอ่ะ อืม แล้วก็ ชูตี้จะปากเป็น ทำยากมาก ฮัลโหลมาดามฮัลโหล อินเตอร์แฟน สองร้อยสามออเดอร์แล้วค่ะเย่ ฮู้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  อืม เราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้จิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบเท่านั้นจิ้มจ่ายจบจิ้มจ่ายจบเท่านั้นพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ชูตี้เดินทางนะคะ พรุ่งนี้ชูตี้เดินทาง ชูตี้เดินทางพรุ่งนี้ กด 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 อุ้ย อันนี้ยากมาก ชุตี้ต้องมีแผน ไปพรุ่งนี้กับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ วิ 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 ทำไม่ได้ มีคนขอแป้งออร่าริช ได้เลยค่ะ อ้าว จิ้มจ่ายจบ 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 แป้งตัวนี้ใช้ดีมาก ปกปิดคุมมันกันเหงื่อกันน้ำ ไม่หลุดไม่ลอกไม่หยือไม่หยา ไม่เป็นคราบระหว่างวัน และไม่หนาหน้าไม่หนักหน้า เบาสบายมาก จิ้มจ่ายจบค่ะ เบาสบายมาก จิ้มจ่ายจบค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ แล้วก็จะมี cushion ด้วย จิ้มจ่ายจบค่ะ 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 น้องทำยอดห้าหมื่นก่อนนะคะ ทำยอดห้าหมื่นกับชูตี้ก่อนแล้วชูตี้จะ พี เค นะทุกคน ชูตี้เหลืออีกเยอะมากเลย confirm ว่าแป้งใช้ดี ใช่ จิ้มจ่ายจบให้ชูตี้ด้วย ตอนนี้ชูตี้ขอบคุณ สองร้อยสิบหก ออเดอร์ค่ะ สองร้อยสิบหก ออเดอร์ ชำระค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ สองร้อยสิบหก ออเดอร์ จิ้มจ่ายจบค่ะ อีกกี่หมื่น อีกสองหมื่นสาม อีกสิบนาทีพี่ชาลอตจะลงแล้วนะ แต่ชูตี้เหลืออีกสองหมื่นสามเลยนะ จิ้มจ่ายจบค่ะ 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 ตัวนี้เป็น cushion ตัวนี้เป็น cushion นะทุกคนใช้ดีมาก เฮ้ยหรือว่าเราจะเป็นทอมดีวันนี้ เออสงสารมากลูก <laughs> วันไหนก็ได้เอายอดก่อน จิ้มจ่ายจบค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ จิ้มจ่ายจบ thank you ตัวนี้เป็น cushion นะคะ cushion พี่อิงฟ้านะคะ ตัวนี้ใช้ดีมาก ทุกคนเห็นเห็นหลัง <laughs> ทุกคนเห็นหลังมือชูตี้ไหม ตรงเนี้ยคือชูตี้ทาก่อนออกไปข้างนอก ก็คือชูตี้อยากลองแบบกบรอยสักอะไรเงี้ย เสียงใครตะบะหงไม่มีค่ะ ไม่มี นั่นเป็นเสียงแค่เสียงในนิมิตของเรา อย่าไปเชื่อค่ะ อย่าไปเชื่อ สงสัยคนที่ได้ยินจะอยากกินตะบะหงแน่ๆ กดตะกร้าค่ะ ตัวนี้เป็น cushion พี่อิงฟ้าใช้ดีมากๆ จิ้มจ่ายจบ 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 เห็นไหม ใช้ดีมาก มีคนตำแจว ไม่มีค่ะ ชูตี้ ชูตี้อยู่ต่างประเทศ จิ้มจ่ายจบ ตัวเนี้ย ดีมากทุกคน ออร่าริช อันนี้มีสั่งแล้วขอบคุณนะคะหนึ่งสองร้อยสิบเก้าออเดอร์ ขอบคุณนะคะ จิ้มจ่ายจบเลยค่ะ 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 จิ้มจ่ายจบอยู่กับอเหรอคะออเอาชุดมาส่งแล้ว แล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้ากับอนะคะ ไปเกาหลีจะร้องกี่เพลงคะ เอ่อ เหมือนว่าจะได้ร้องแค่ไม่กี่เพลงเองนะ จิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบแล้วก็จิ้มจ่ายจบ สรุปครีมตัวนั้นกันน้ำไหมใช่ไหม ชูตี้จะเทสให้ดูนะ ชูตี้ใส่เสื้อผ้าหลายชิ้นเพราะว่าชูตี้อยู่เกาหลีมันหนาว นอกนั้นคุยใช่ไหม ไม่ นอกนั้น น่าจะต้องออกไปจากตรงที่ร้องเพลงอะ เพราะว่ามันจะเกะกะ โอ้ยหนาวมากเลยตอนที่ชูตี้ถอดเสื้อผ้านะทุกคนทรงผมชูตี้เนี่ย เนี่ยชูตี้ต้องเอากิฟมาหนีบหลายที่มาก เพราะว่าชูตี้ต้องขายกิฟไง เห็นไหมชูตี้ก็ต้องรีวิว ใช้จริงจากผู้ใช้จริงอะไรเงี้ย อ่ะ มา พร้อมกันหรือยังที่ชูตี้จะรีวิวให้ดู ผมชูตี้ก็หวียาก ต่อไป ต่อไปจะเป็น บอดี้ครีมของ มาดามค่ะ บอดี้ครีมมาดาม เตรียมกดตะกร้านะ เพราะชูตี้กำลังจะ test ให้ดู สีชมพูมีในตะกร้านะคะ กดได้เลยในในตะกร้า แต่ชูตี้ไม่มีไม่มีตัว test สีชมพูว่าชูตี้ หาไม่เจอ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ตัวนี้ ทุกคนดูดูผิวชูตี้ดีๆนะ เราจะมา test กันว่า กันน้ำหรือไม่ ชูตี้ก็ทาลงไปนะ ตัวนี้ กดตะกร้านะคะ ปึ๊บ อ่า ชูตี้จะทาแล้วนะ ให้ดูชัดๆ ทาลงไปแล้วผิวสวยมาก feel แบบ feel แบบอาบแดด feel ผิวสุขภาพดี feel ผิว tan อยู่แล้ว tan แบบ tan แบบเนียนเนียนเนียน ละเอียดละเอียดละเอียด feel แบบ ว้าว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 อันนี้ชูตี้ก็ทาแบบ ใส่หลายอยู่นะคะ ชุตี้ก็จะลูบลงไป ลูบลงไป ลูบลงไป ผิวเราก็จะ ชุ่มมากทุกคน ผิวอุดมสมบูรณ์มาก ผิวเงากระจกมาก ผิว beauty queen มากทุกคน ผิว beauty queen มาก กดตะกร้าเลยค่ะ ข้างที่ทากับข้างที่ไม่ได้ทา ข้างนี้ดูเล่นไฟเล่นแสงมากๆ ผิวดูเปล่งปลั่งมากทุกคน ใครสับหมูคะ น่าจะเป็น ไม่ได้ น่าจะเป็นการ ไอ้นี่ค่ะ น่าจะเป็นการทำต้มจืดหมูสับจริงๆ ต้มจืดหมูสับ คงจะเป็นเมนูนั้นนะ ไม่ใช่ฟักอะไร แบบ ลาบอะไรไม่มีไม่มี จะเป็นการแบบ ทำแกงจืด จิ้มจ่ายจบค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ ตัวนี้เป็น oil oil เป็น oil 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 พูดยากมากคำนี้ จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบ จิ้มจ่ายจบค่ะ แล้วก็หึมแล้วก็หึม อาหารญี่ปุ่นใส่หมูสับ ชูตี้เทสลิปหน่อย ซื้อละ thank you ชูตี้ก็เทสไปหนึ่งข้าง โอ้ย อย่าลืมลูบให้มัน balance กันด้วยนะคะ เนี่ยทุกคนแล้วก็ผิวเราก็จะแบบวิงวิงมาก ผิวเราก็จะวิงวิงมาก ทาไปเลย ทาไปเลยให้ผิวสุขภาพดี ผิวสุขภาพดี ผิวแบบเหมือนเหมือนคนที่ เป็นไฮโซอ่ะ ผิวแบบ ผิวแบบต้องต้องอาบแดดอ่ะ คือ ต้องเป็นตะกร้านี้เท่านั้นค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ แม่กลับวันไหนนั่นน่ะสิ สองร้อยยี่สิบแปดออเดอร์ ขอบคุณค่ะ จิ้มจ่ายจบค่ะ จิ้มจ่ายจบ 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 เทียบให้หน่อย ชูตี้ก็อยากเห็นตัวเองเหมือนกันนะ อันนี้จะดูเป็นสายฝอขึ้นมา แล้วครีมชูตี้กันน้ำไหม น้องบอม เอากระมังมา อืม อืม เลือบมากๆเลย ใช่ค่ะ เลือบมากๆ อยากมีผิวแบบมาดามกดตะกร้าเลยค่ะ อยากมีผิวสีแทนเหมือนมาดามกดตะกร้าเลยค่ะ อยากมีผิวสีแทนเหมือนมาดามชูตี้ชูตี้มา กดตะกร้าเลยค่ะ อ้าว ไปใส่ละ สีชมพู ทาแล้วผิวก็จะวิ่ง เนียน